เพราะผมอีกเช่นเคยนะครับ Noobie3Point00 ครับวันนี้นะครับผมจะมาอธิบายกับอัปเดตใหม่ใน All Star Tower Defense นะครับผม อัปเดตใหม่นี่มีอะไรบ้างครับ อย่างแรกก็คือมีการเทรดเข้ามาครับผมการเทรดก็คือจะมีข้อจำกัดหลายอย่างมากๆครับผมตรงนี้เรื่องนี้ผมจะไม่ขออธิบายมากนะ ผมจะอธิบายให้ไวที่สุดนะ ก็คือการเทรดเนี่ยตัวที่สามารถเทรดได้ก็คือเป็นตัวที่มีตัว T อยู่ข้างๆ ตัวนั้นเดี๋ยวผมขึ้นรูปดูปุ๊บ อย่างนี้เลยเห็นไหมโอเค แล้วก็เงื่อนไขการเทรดก็คือต้องมีเลเวล50 ขึ้นไปประมาณนี้ถึงจะเทรดได้ ประมาณนี้แล้วก็ จะมี เกี่ยวกับเรื่อง ไงนะเป็นเหมือนกับ ภารกิจเหมือนจำภารกิจไอ้กีฬาสีได้ไหมนั่นแหละที่มันให้แข่งกับสีอันนี้ก็จะมีเหมือนกันแต่ว่า เป็นแบบไม่ต้องแข่งกับใครก็คือมีภารกิจไหนปุ๊บแล้วเราทำปุ๊บแล้วจะมีโอกาสได้โกมีโอกาสได้ gem มีโอกาสได้ XP แล้วก็มีโอกาสได้แคปซูลด้วย แคปซูลพวกนี้นะ ส่วนผมจะมาอธิบายกับเรื่องแคปซูลแคปซูลก็คือ เราต้องใช้ Robux ซื้อแคปซูลซึ่งในแคปซูลจะมีโอกาสได้ของตัว rare มากๆอยู่แล้วก็ แคปซูลจะรีชนิดใหม่ทุกๆ2-3 เดือนประมาณนี้ ส่วนเรื่อง dungeon ก็คือมันจะ มาทุกๆอาทิตย์อาทิตย์ละ2วันประมาณนั้น แล้วก็ มาทุกๆชั่วโมงในอาทิตย์ในวันที่มันมาก็คือวัน ศุกร์กับวันอาทิตย์ประมาณนั้น แล้วสิ่งที่เราต้องใช้ก็คือต้องมีใบอนุญาต dungeon เนี่ยเห็นไหม dungeon อย่างเงี้ย แล้วก็เกี่ยวกับเรื่อง อันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่อง banner ที่ทุกคนเห็นอยู่แล้วก็คือ banner X กับ banner Y ประมาณนั้นก็คือสามารถ สลับ banner ได้2อันประมาณนั้นเลย แล้วก็มี อันนี้ก็เป็นพวกแก้บั๊กต่างๆอันนี้ผมไม่อะไรมากนะโอเค อันนี้ก็คือ อันนี้คือเวลตันครับผมจากประมาณ80กลายเป็น120แล้วครับผมประมาณนั้นแล้วก็ โอเค แล้วก็มีการก็คือ ถ้าสมมุติเราทำภารกิจใช่ไหมครับ unit ของเราอ่ะจะมีโอกาสได้ AFP มากขึ้นแล้วก็ มี unit ใหม่เข้ามา10ตัวคือตัวใหม่เข้ามา10ตัวครับประมาณนั้นเลยแล้วก็ Task Damage ใหม่อันนี้ก็น่าจะรู้อยู่แล้วเพราะว่ามันดูง่ายๆเลยก็คือแบบ นะครับ damage เพิ่มขึ้นประมาณนี้ ไอ้พวกนี้ก็เป็นพวกแก้บั๊กอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมอันนี้ผมก็ไม่ขออธิบายมากกันแล้วก็มีเรื่อง buff อันนี้ buff ก็คือตัวตามนี้เลย buff ซูเกีย buff S ให้มีอัปเกรดมากขึ้น แล้วก็ buff อ๋อลดเขาเรียกนะ ลดค่าเงินของมินาโตะ5ดาว เวลาอัปเกรด แล้วก็มี โอเค buff ซูกุนะแล้วก็ buff ฟิเซอร์ แบบ6ดาวนะประมาณนั้นแล้วก็ rework ไคโดใหม่อันนี้ rework ผมเฉยๆมากๆเพราะว่ามันแค่ rework แค่ effect skill แต่ว่าไอ้ damage ยังเหมือนเดิม อันนี้ผมไม่รู้อันนี้ ตัวอาควาในอนาคต ถึงมันจะอัปเดต ส่วนพวกตัวใหม่ก็คือตาม list นี้เลยอันนี้เท่าที่ผมหามาเจอนะจะมีประมาณนี้แต่พวกตัวใหม่ที่เหลือก็เป็นพวกแบบว่าอะไรนะเปลี่ยนชื่อใช่อย่างเช่นซูเกียน่ะเปลี่ยนเป็น ไอซ์ครีนแล้วก็ โจสุเกะเปลี่ยนเป็น สปิริตเทคทีฟประมาณนั้นก็มีแค่นี้ครับเดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องออฟต่อนะว่ามีออฟอะไรบ้างใหม่ๆส่วนออฟใหม่นี้นะครับผมก็คือ ของโจโน่นะคือบวก 200% damage นะครับผม แล้วก็ของโบลี่นะครับบวก 2,500% ของ damage นะครับผมประมาณนี้ ก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมอันนี้ผมก็สรุปย่อๆให้แล้วนะเพื่อความกระชับของคลิปผมก็จะสรุปย่ออย่างนี้นะครับขอบคุณมากครับ